โอ้ยมาครับวันนี้ก็ที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับสายแคมปิ้งหรือสายที่ขาดเสียงเพลงไม่ได้ครับผมก็แนะนำเป็นรุ่นครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแบบออกแบบสไตล์ของผมนะครับผมชอบแบบสีแบบบึกบึนแบบแข็งแรงครับเนี่ยอย่างตัวนี้ออกแบบก็สีดำทั้งหมดเลยครับไม่ว่าเป็นทางด้านหน้าตู้หนังหุ้มตู้เพจครับสีดำล้วนๆครับสำหรับตัวนี้ครับถือว่าสไตล์ที่ผมชอบเลยครับผมครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่พัฒนามาต่อเนื่องครับอันนี้ใครจำได้รุ่นเก่าที่ผมทำครับพอดหน้าครับตัวนี้เป็นตัวพัฒนาขึ้นมาอีกครับผมครับคนถามหาเยอะผมก็เลยทำออกมาครับรุ่นแรกเราขายแค่ 5,900 ครับแต่รุ่นนี้ผมขอ 1,000 ครับเป็น 6,900 ตัวนี้ครับผมพิเศษส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกต่างหากครับผมครับสำหรับตัวนี้ถือว่าแน่นอนมากการใช้งานก็ถือว่าง่ายไม่มีอะไรมากมายสำหรับ DIY ตัวนี้แบตเตอรี่ก็ถือว่าคงทนพอสมควรครับผมครับ 6,900 ครับได้ไปด้วยหูหิ้วนี้1หูเลยครับผมครับถือว่าเป็นตัวที่เท่มากแต่ก่อนครับใครจะเพิ่มหูต้องเพิ่มอีก200นะครับถ้าตัวนี้แล้วอ่ะแทบจะไม่ได้เพิ่มอะไรเลยครับ 6,900 ก็สามารถส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยครับผมครับ
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปน้ำกัน
อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่ แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกซาวด์สักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ